ถ้าเราพูดถึงร้านอาหารเด็ดย่านฝั่งธน ก็คงจะมีชื่อสมศักดิ์ปูอบรวมอยู่ด้วย วันนี้ก็เลยมากินสมศักดิ์ปูอบสาขาลาดหญ้า ดูสิ ที่ร้านเขาใช้ปูตัวใหญ่สดๆเลยแหละ พอเข้ามาถึงคนก็เต็มร้านเลย เมนูของที่ร้านจะมีไม่เยอะนะ หลักๆก็จะเป็นพวกปูอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น ที่พ่อครัวกำลังสับอยู่นี้จะเป็นปูไข่ หลังจากสับปูลงไปเรียบร้อยแล้วก็จะมีการจัดเรียงไข่อย่างสวยงาม ไข่ก็ให้เยอะอยู่นะเต็มกระดองเลย แล้วเสร็จก็เอาไปอบกับวุ้นเส้น สาขาลาดหญ้านี้ทำอาหารค่อนข้างเร็วรอไม่นานแป๊บเดียวก็ได้อาหารมากินแล้ว จานแรกปูไข่อบวุ้นเส้น อันนี้เพิ่มวุ้นเส้นพิเศษด้วยเพราะว่าชอบกินวุ้นเส้นมาก วุ้นเส้นเหนียวหนึบอร่อย ส่วนที่เจ้มจ้นจะอยู่ตรงก้นก้นหม้อนะคะ เวลากินจะต้องแบบตักขึ้นมาด้วย จานที่สองเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเพิ่มวุ้นเส้น สำหรับคนที่ขี้เกียจแกะปูจานนี้จะเหมาะมากเลย เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่แกะง่าย วันนี้มารีวิวสั้นๆ ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย